วันนี้ก็คือ เอา น้องมานะชัย มีผู้ใหญ่ใจดีมาเหมาน้ำให้คุณ ให้ทีมงานเรานะคะ
ครับแม่ เอา ยก
เอาน้องมานะชัยเป็นเงินเท่าไหร่คะ
3,500 ครับ
3,500
นั่นน่ะใช่ยังไง
น้องมานะ
แม่
โอ้น้องมานะ
ต้อง น้องมานะไม่ใช่มานะชัยไม่เติมให้เขา
ครับ
<laughs> น้องมานะ มานะชู้ใจเนาะ เออ
มานะคนเดียวอันนี้ของ FC ของมานะ
ก็ขอบคุณ น้องมานะ มีผู้ใหญ่ใจดีมาเหมาน้ำให้ทีมงานเรานะคะ วันนี้
ใช่หรือมานาใจกะยา
<laughs> ก็จะเป็นดีเลี้ยให้เนาะให้ซุ่มให้เย็นเด้อ เป็นผู้เป็น FC มีผู้เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบคุณน้องมานะนำแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับ FC เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นมาเหมาให้มื้อนี้ให้รวยๆเปงปังปังเฮงเฮง น้ำเย็นเดี๋ยวก็แจกค่ะ เดี๋ยวให้ป๋าอำนาจจัดก่อนนะคะ ป๋าอำนาจจัดก่อนเดี๋ยวค่อยแจกนะจ๊ะ ขอบคุณขอบคุณค่ะ ให้ซุ่มให้เย็นด้วยจ้า คือน้ำคือทานี่
โอ้ย
เอาใส่ในกระเป๋านั่นไว้
เบิดคำสีว่าอันไหน
นั่นกระเป๋าเทิงกระเป๋าเทิงอ่ะน่ะ เออนั่นแหละ จัดไปจัดไปมานะ มานีมานะจะปะโรกะทะ เราจะสั่งอันไหนอีก ปามนาจจัดไป เพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีอีกผู้หนึ่งเนาะค่ะเนาะ รวยแล้วให้รวยอีกนะคะ ที่วันนี้มาเหมาน้ำให้คุณแม่ ให้ทีมงานเราได้อยู่ได้กิน โอ้ยสถานที่มาโพดโพแท้เนาะเนาะ เดี๋ยวคุณแม่ไปเบาจากบาทก่อน เดี๋ยวไปห้องน้ำจากบาทกันนะ ไปห้องน้ำก่อน สถานที่เพิ่นถม เอาทางไหนห้องน้ำอ่ะ ห้องน้ำทางไหนหนู
ฟังหุ่นแม่
ข้างนอกเหรอ
แม่ครับ
เอา น้องดาวไปไหนน้องดาว เธอจะไปห้องน้ำเหรอ น้อยๆนี่น้อยๆไปห้องน้ำ พาไปแหน่ เห็นว่ากะได้ ไปจ้าไป วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดี โอ้ เวที เอ้า คนมาปูเสื่อยังไม่เยอะเลยตัวนี้ แต่ว่าเดินบักกว้าง ได้เสียตังค์บ่นี่ โอ้ เพิ่นเป็นห้องน้ำรองรับ ป๊าด สถานที่แม่งกว้างคักแท้ แต่ว่ายังไม่มีใครมาปูเสื่อเยอะวันนี้นะ แม่ค้าแม่ขาย โอ้ สถานที่กว้างขวางพี่น้อง สถานที่กว้างขวางเลยจ้า ฮ้อนก็ฮ้อนจริงๆ ร้อนก็ร้อนเหลือเกิน บ่ทันว่างเลย เดี๋ยวฝากหน่อยนะ เดี๋ยวถ้าไปก็ให้คุณแม่ฝาก ยังไม่ว่างเลยจ้ะ โอ้ย สิได้หยังกินน้อมื้อแลงนี่พี่น้องเอ้ย แฟนคลับ FC คันเต็มเดิ่นนี่ ว้าย บ่ธรรมดาเด้ เต็มเดิ่นนี่ กว้างใหญ่ไพศาลพี่น้องเอ้ย มาถึงส่ำนี้ล่ะพอดี คันมาแต่เว็นกว่านี้ก็ฮ้อนแฮง ร้อนแรง ร้อนแรง ไม่มีที่อยู่เลยค่ะพี่น้อง เอา มื้อนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีมาเหมาน้ำให้กับคุณแม่ ผู้ใหญ่ใจดีก็คือผู้ใหญ่ของน้องมานะ มื้อคืนมื้อนางโชคนางหมานติ มีผู้ใหญ่มาเหมาให้ก็ขอบคุณเด้อ เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่มาเหมาให้คุณแม่ ให้ทีมงานได้อยู่ได้กิน ให้ซุ่มให้เย็น ผู้มาเหมาก็ได้เป็นผู้ใหญ่ใจดี มาซอยทีมงานเฮาให้ได้อยู่ได้กิน ให้เจ้ากินบ่บกจกบ่เบิด ร่ำรวย มีเงินมีทองกะรวยแล้วให้รวยหลายกว่าเก่าเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีที่ว่ามาเหมาน้ำให้น้องมานะก็ได้ เอา โชคๆ หมานๆ เด้อจ้ะ เอ้า น้ำแข็งพอบ่นี่ แข็งพอหรือเปล่า พอไหม น้ำแข็งพอไหม ขอเบอร์โทรหน่อยสิ ไปกดเอาเบอร์โทรหน่อยไป กดเอาสิ เร็วๆ นี่ๆ ข้างหลังเนี่ย 00088 080 แล้วก็อะไรเนี่ย กดเอาหน่อยนะหนู กดเอาเบอร์โทรหน่อยเร็ว 080 แล้วก็ 187 แล้วก็ 1905 กดไว้ก่อน กดไว้ก่อน กดแล้วนะ โอเค กดแล้วเดี๋ยวไปดูถามป๋าอำนาจก่อนว่าจะเอาอีกไหม บางทีไม่พอจะได้โทรหาเขาไง ป๊าด สถานที่แหมกว้างใหญ่ไพศาล อ้อมกว้างคัก น้องชื่ออะไรนะ น้องเหมียว
ครับ
เออ
แม่เข้าห้องน้ำบ่
ค่ะ เดี๋ยวแม่เข้าแป๊บหนึ่งนะลูก เออ แต่ว่าส่วนสุเทียบ้านเขาเจ้ามาปูสาดเต็มแล้วเด้เนาะ
แม่
บ้านนี้บ่ทันมี มันร้อน เวทีเรา นี่ค่ะ กว้างใหญ่ไพศาลหม้องสถานที่เยอะแยะ
แต่ว่าบ้านหลังข้างหน้าคุณแม่บอกให้ไปเข้าอยู่เด้
บ่
แม่นครับ
รับจ้างบ่
จัก เพิ่นบอกว่าหมอลำมา อั่น เข้าบ้านแม่ก็ได้เด้อเพิ่นว่า
อ๋อ แล้วพวกเธอไปนอนที่ไหนล่ะ
ตอน โอ๊ย นอนนี่ล่ะแม่ ห่มนำข้างรถบัสนั่นล่ะ
ร้อนบ่
ร้อน
เธอเป็นคนบ้านไหน
คนกาฬสินธุ์นี่ล่ะครับ
กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มนี่บ่บ้านใดล่ะลูก
บ้านยอดแกง อำเภอนามน
โอ้ อำเภอนามน อ๋อ
แม่น
ใกล้ๆทางบ้านนั่นสำขา
พู้นล่ะครับ
พรพิรดี
แม่น ทางพู้นล่ะ
บ้านพิรดีก็สามขานั่นแหละ
อืม
กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มพะนะ <sighs>
ร้อนเนาะแม่
ใครอยู่มาจากบ้าน อาบมาจากบ้านแล้วเรียบร้อย
ค่ำค่ำค่อยมา
ร้อนจริงๆ มื้อวานนี้แฮ่งร้อนคัก ไปเต้นใส่อั่นแดดๆซะแล้ว โอ๊ย มาค่ำมาจนว่าสิเป็นลมมื้อคืนแม่นอน สลบไสลไปตามๆกันร้อนแรง ร้อนจริงๆ เอาพี่น้อง มื้อแลงจั่งว่ากันใหม่คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครัวลำเพลิน จักสิได้หยังกินมื้อแลงคลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า โพดโพบักโมบักแตง จวดจาดฟาดบึ้มพะนะ เอามาโลดเถาะ เอามาโลดเถาะ